นี่มันเป็นตรงนี้ไอ้ตรงแขนเส้นไอ้นี่มันขาดไงใช่ไหมเราก็ดูจาก นี่ขอบ ขอบขอบไปเนี่ย ขอบขอบกระดูกสะบักนี่มันจะอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ กล้ามเนื้อซุปป้าเนี่ยตรงนี้มันจะแข็ง เราก็คลายเบาๆนี่เนี่ย กดคลายด้านด้านขอบมันเนี่ยกดเบาๆ กดเบาๆนะให้มันนิ่มนะ คลาย สักประมาณสัก ทาทาได้ทาก็ได้ทายาหม่องอะไรก็ได้ทาน้ำมันก็ได้ นะ สักประมาณ ห้าหรือสิบนาทีนะ นี่อันนี้ไม่ไม่สำคัญเท่าไหร่นี่ป้าต้องทำอย่างนี้
ค่ะ
คราวนี้ป้าก็มาอยู่ดูด้านหลังอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็จับตรงนี้นะนี่อันนี้สำคัญเพราะว่ามันจะยกแขนได้ก็คือต้องจับอย่างนี้ นะมือเนี่ยเราก็ตบตรงนี้ตบตรงไอ้ที่มันให้กดเมื่อกี้นะ ตบอย่างนี้นะ เราก็ยกแขนอย่างนี้ เอาไว้ที่เหนือหูอย่างนี้ ทิศทางนะ เราประคองเขาหน่อยให้เขายกไว้ที่เหนือหูอย่างนี้ อืมอย่างนี้นะตบ ยก เออนะ ยกอย่างนี้จับตรงข้อศอกเนี่ย ยก อ่า อ่าเนี่ยให้เราสักประมาณยี่สิบที นะอย่างนี้อ่า
ตกเพื่ออะไรคะ
กระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันหดมันมันกล้ามเนื้อมันจะเก่งตัวมาหดมาติดกันเพราะว่ามันมันฉีกขาดใช่ไหม
เก่ง อืม
เราก็ให้มันทำงานไง
ค่ะ
เราให้มันรู้ให้มันรู้ก่อนว่าว่าให้ทำงานนะให้เรียนรู้ใหม่อ่า
ค่ะ
ถ้าเราไม่ตบเขาก็ได้แต่เขาอาจจะตบจะดีกว่ามันบางทีมันกระตุ้นมันเนี่ย
กระตุ้นให้มัน
ให้รู้ว่าเนี่ยยกนี้นะเนี่ยคือท่าท่าท่า ท่าเนี่ยคือท่าที่เขาต้องยกอย่างนี้อย่างนี้ ยก ยกอ่า ทิศทางนะไปไปไปอย่างนี้นะทำไมต้องนอนก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะถ้านั่งมันทำไม่ได้ ยก อ่าลั่นละกึกละ เริ่มมีการขยับ กล้ามเนื้อเริ่มเริ่ม ได้ทำงานมันจะไม่รีบไม่งั้น ไม่งั้นมันก็รีบ
ปล่อยแล้วมันรีบไปเรื่อย
มันจะรีบไปเรื่อยใช่เพราะว่าเขาไม่ได้ทำ ไม่ยากเนี่ย นะ ใช่นะ ลองสองท่านี่แหละ อ่ายกนะแต่แล้วถ้าเกิดว่ามีเวลาเขายกยกเองที่เก่งเรายก แต่มันยังไม่ได้เห็นไหมยังไม่ได้ใช่ไหม
ๆอืม
ยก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 เนี่ยเราไกด์หน่อยหนึ่งอ่าเราเรา
ช่วยเขาหน่อย
ให้ทิศทางบังคับทิศทางยกยก ยกยกอ่าเขาเขาคือ เขาไปแต่มัดทางเนี้ยมัดข้างหน้า ยก ยกอย่างนี้ อย่างนี้ข้างหน้าได้นะแต่แต่ด้านหลังไม่ได้ยกแล้วก็ให้ยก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  มันจะเหนื่อยมากเพราะว่ามันไม่ไม่เคยทำยก เก่งเก่งไว้เก่ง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  เอาลงเอาลง ขึ้นขึ้น อืม นะ ยกยกยก อืม อืม เพราะว่าเราเหวี่ยงเราเหวี่ยงกอล์ฟมากเงี้ยมันก็ฉีกได้นะอันเนี้ย ก็ก็ต้องดูให้ดีนะ นะลองดู